5 ความเสี่ยงที่ชาวเกษตรต้องเจอในการทำเกษตร มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ในการทำเกษตร ความเสี่ยงเป็นหนึ่งในสาเหตุหลัก ที่ทำให้เกษตรกรยังอยู่กับความยากจน ซึ่งภัยธรรมชาติและความผันผวนของราคา นอกจากจะส่งผลโดยตรงต่อรายได้และการพอกพูนของหนี้สินของเกษตรกรแล้ว ยังทำให้เกษตรกรไม่มีแรงจูงใจในการลงทุน และการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพทางการผลิต 1. ความเสี่ยงด้านการผลิต อันดับแรกคือเสี่ยงจากปัจจัยการผลิต เช่น ราคาที่ดินสูง แรงงานมีไม่มากพอ ขาดเครื่องจักรเครื่องมือทุ่นแรงต่างๆ รวมถึงขาดพันธุ์ที่ดี คุณภาพด้านการผลิตจึงไม่ดีพอ ความเสี่ยงในกระบวนการผลิต เช่น สภาพแวดล้อม ภูมิอากาศ โรคภัย ศัตรูพืช ภัยพิบัติต่างๆ ทำให้ผลผลิตด้อยคุณภาพ 2. ความเสี่ยงด้านการตลาด เช่น ราคาผลผลิตตกต่ำ ผู้รับซื้อไม่รับซื้อหรือกดราคา ต้นทุนการตลาดสูงขึ้น 3. ความเสี่ยงในการแปรรูปเก็บรักษา เช่น วัตถุดิบด้อยคุณภาพ เสื่อมคุณภาพ แรงงานในการแปรรูปขาดแคลน ผลผลิตไม่ได้ตามมาตรฐาน 4. ความเสี่ยงด้านการเงิน เช่น ไม่ชำระหนี้เงินกู้ที่ยืมมาทำการเกษตรได้ทันเวลา เนื่องจากรายได้จากการทำเกษตรไม่เพียงพอ อัตราดอกเบี้ยจึงสูงขึ้น ทำให้ขาดเงินทุนหมุนเวียนในการดำรงชีวิต และ 5. ความเสี่ยงในชีวิตของเกษตรกร เช่น อุบัติเหตุจากการทำงาน ชีวิตประจำวัน โรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาในครอบครัว ความขัดแย้งภายในชุมชนนั่นเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ